สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ มารับชมความน่ารักของต้าห์อู๋ออฟโรดกันค่ะ วันเกิดออฟโรดสุดหวาน ต้าห์อู๋จัดบรรยากาศสุดโรแมนติก ของขวัญกำไลคู่สวยหรู ฟินไม่ไหวกับความคู่จริงคู่ชีวิตของทั้งคู่
นี่เหรอ
ใช่ครับ
เอาไว้อะ เอา
นี่ถ้ารถเป็นคน
มันออกไหมครับ
ยังไม่ออกเลยค่ะ
อ๋อเอาอีกแล้วออกอย่างครับ
ต้องออกแรง
อ๋อต้องออกแรง ครั้งแรกใช่ไหม
หืม Thank you.
หมดเหรอ เอาเลย ได้ดีได้ดี เฮ้ยน่ารักเลย
อันนี้ไว้ตรงนี้กัน เอาฝากมา แล้วก็ต้องหลับตา ห้ามลืมตา เอ้ยอย่าลืมตาอย่าลืมตาอีกแล้วนะ
ไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ลืมตา อ่ะลืมตา
ต้องหลอก
ไม่รู้ว่าแย่นะ